เดี๋ยวไปปรับเสียงเอาก็ได้ดอกเอาเอาเพลงใส่ อืมนั่น ว่ามันสิบ่เฮ็ดแต่เช้าปานนี้ สามสี่โมงสามโมงคือออกมาครับ มันอย่างอันนี้มันเชื่อม
อืมกินทั่วไปแล้ว
อืม
ให้มัน
มันเชื่อมก็มีไม่เอากินของหวานไม่ค่อยอันนั้นไม่ค่อยสโลกกับของหวานเท่าไหร่สโลกแต่ของเปรี้ยวเมื่อกี้ก็กินมะขามมาแล้วนะ <coughs> อืม โอ้โหแดงจึงขึงดีขนาดเลย นั่น
จิ้ม
นั่น
ฉันเฮ็ดน้ำซอสใส่หลายเลย
ฮะ
ฉันเฮ็ดน้ำซอสใส่หลาย
เฮ็ดน้ำซอสหลายก็สิพอดีละมั้ง
บ่อืมมันหลายโพด
บ่ เออมันหลายก็เหลือก็ห่อใส่อันตู้เย็นไว้
เออเข้าใจอยู่ความหมาย
เออบัดนี้ยามเราอยากกินเฮ็ดกินอยู่บ้านเราก็เอามาผัดใส่ลงโรยโลดแม่นบ่ล่ะ
อืม
<coughs>
เสียบุคลิก
ไปเบิ่งกันน่ะซิมเบิ่งกันน่ะ
ข้าวหอมไม่เสียบุคลิกเลย
อืม อือ
อืม
ทำไหม โตไหมไม่รู้จะหยุดทำไหม
จังหวะมันสิเป็นจังได
เอาจะเศร้าอยู่ดอกตังค์นะ ลูกจะหน้าของพี่แหละ เออหน้ามันจะขอด
อืม
ดูได้ดูได้ดูได้บางทีแหละนั่งบางทีแหละแต่ว่าไงมากกับเศร้า
มัน มันก็ย้านปูเฟกมันเป็นคือกัน มันเบิ่งหลาย
มันบอกว่ามันหายใจไม่สะดวก
อืม
ที่เป็นหวัด ตะกี้มันเก่งขาแบบนี้เฮ็ดอื้อฮืออื้อฮือ ตะกี้เก่งขาเด้
อืม
เบิ้งไปเหยียดขาเก่งจริงนิ่ง มาได้แบบนี้
อืม
เปลี่ยนจากเก่งขามาอื้อฮือได้แบบนี้ ใส่น้ำซอส น้ำซอสนี่น้ำอะไรแดงๆเนี่ย
อืม
เหลือนี่ใช่ไหม นี่บอก
อืม
โอ้สีผสมอาหารเหรอ
อืม
อ๋อ สีแดงสตรอเบอรี่โอ้เราใส่สีแดงก็ได้สีส้มก็ได้เนาะ
เพิ่ม
อืม
เพิ่มสีสัน
ต้องสับผ่อนเสียงบ่ได้
มันบ่มีอั่น
มันไปไปปรับแสงเอาปรับเสียงเอา
มันบ่มีสีสันมันก็เบิ่งสีสิ บ่เร้าใจ
อืม
ห้าถุงเด้อนี่เธอ
ฮะ
ห้าถุง
อะไรนะ
ห้าถุงนี่สองกระทะ
โอเคอ่ะ โอ้ยกล่องก็ได้เงี้ยพอบ่ลงมา
แต่ว่าหันปั่นกินข้าวกินข้าวจีปั่นเนี่ย
โอ้ยห่อข้าวผัดว่าน่ะ ปลากระป๋องกับข้าวตู้เย็นไว้แล้วกินสองสามคำ
โอ้
กินนั่นบักขามแบบว่า มันสิวิ่งวิ่งอันเมื่อเช้านี่อัน เฮ็ดกับข้าวอีหยังรีดผ้าเนี่ยผัดอันปุ๊บปั๊บลุกขึ้นรถบัดนี้ บัดนี้ก็ เลี้ยวไปแดดเหลี่ยมตาเข้ามาเอา เป็นสั้นมาสั้นบัดนี้ต้มกาแฟขึ้นแล้วก็น้ำขิงก็ ใส่บักขามอีกหน่วยหนึงอยู่ไป เฮียแตกเฮียแตน เป็นสีวิ่งวิ่งเป็นหวัดนะมันเป็นอึมๆอยู่ในหัวนี่ อันนี้ผ้าไม่ใช้ใช่ไหมเนี่ย
เออเธอเธอเอาอันเอาอันหุ่นอยู่ในนั่นไหม นั่นในถุงนั่นไหม
แม่นที่จะเซ็ตเตาแก๊สซื่อๆ จะเซ็ตเตาแก๊สออกให้เธอซื่อ
เดี๋ยวทีเดียวจังสิเซ็ต จะสะอยู่
ๆนี่ก็เซ็ตออกมาสูหลังตัวปื้ออยู่นี่ฟัดออก
โอ้ยกับบ้านเนี่ยแล้วเนาะเธอ ตั้งแต่ได้สิให้เฮ็ดจังซี่แล้วก็ไปขัดบ่
เข้ากล้องไม่สวย
โอ้ยแล้วแต่เธอแล้ว
บวย
มองนั่น
เบิ่งเนี่ยแม่ครัว
เฮียนสันแหม ฉันบ่ทันว่างเฮ็ด ธรรมชาตินี่แหละ
ผู้หนึงคือสิไปเกี่ยวข้าวเนาะ เกี่ยวฮอดสิ้นเดือนหน้าสิแล้วบ่ <laughs> สิไปนำเกี่ยวคักเกี่ยวแน่ <laughs> เกี่ยวเอาสิเบิดซุเม็ดจังสิแล้วมันก็บ่แม่นแล้วเนาะ
มันบ่มีเวียก
ชูรสนี่มีบ่
ฮะ
ฮะ
ชูรส
ซื้อรถ
สูรส
อยู่นี่ไง
บ่ เอาในกระปุกเบิดแล้วบ่
ผงชูรส
บ่ได้รถ
พอแล้ว